โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมผมก็จะมาเล่นตัวละคร แม็กซิมนะครับ เป็นตัวละครที่เกือบจะถูกลืมแล้ว แต่ก่อนเป็นตัวละครที่ยอดฮิตมาก ทุกวันนี้ก็เห็นมีใช้ๆบ้างเนาะ แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเอาตัวละครแม็กซิมแล้ว มาเล่นแล้วก็แต่งตัวแบบ หล่อมากเซตนี้เข้ากับลูกซองมากก็ เซตตัวละครที่ผมเตรียมไว้นะครับมีประมาณนี้ครับผมไฮยาโตะเคลลี่แล้วก็อนาล็อกสัตว์เลี้ยงก็เป็นนกนะเอากองไฟไป ก็มีประมาณนี้นะครับผม มาดูว่าคลิปนี้แม็กซิมตัวนี้สายจุดหล่อว่าจะได้กี่คิวนะว่าผมจะได้ที่หนึ่งไหม จะแบกเพื่อนได้หรือเปล่าก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ
เนาะ
โอ้ สองตัวนู่นพี่บิน
หมดไหมพี่บิน
Double kill.
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นี่
Triple kill.
พี่ยืมหน่อยนะผมไม่มีเหรียญนั่นแหละ
พี่บินน้ำมูพี่มีสองร้อย
โอเคโอเคโอเค
น้องครับเป็นน้องพี่
ได้อยู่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 
เอาพี่บินเนี่ย
ครบแล้วครบแล้ว ต้อง
มีคนชุบวงพี่ข้างล่าง
เฮ้ยตีเมื่อกี้ได้ป่ะ
เมื่อกี้มันหมดตีแล้วนะตีไหม
ไม่ทันหรอก
ไปตรงนั้น
คุณเหลืองหรือเปล่าดีดหนีแท้นะ เฮ้ยไปใส่เนี่ย
มันอยู่ไหนนะบิน
มันดีดมาฝั่งนี้เลยพี่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
เปิดตู้เปิดตู้ สวยสวยสวยเปิดตู้เบลเปิดตู้ไอ้เปิดตู้ให้
เดี๋ยวแล้ว
มามาเก็บของ เดี๋ยวไปให้ฟัง ไอ้เอ็มโฟร์สามตรง เอ็มโฟร์สามฟังเนี่ยอยู่ไหนบิน
ตายแล้วพี่ แต่มันหนาวอยู่
ไอ้วอฟรีนะตรงตู้นี่ใครจะประกล้าศ ไอ้วอสิบสองลูกใครเอา
มีสีแล้วพี่
เบลไอ้วอมาเบล เพื่อนเอาไอ้วอไหม
โอ้ย มันสโลว์
ตรงไหนเลย
มันสโลว์โมชั่นแล้วพี่
แล้ว
โอ้โหโดนขังยิงไม่ดาว
มันบอกว่าโอ้โหขี้โถมอ่ะมันบอก
ชาร์จวัตเตอร์ไม่เคยเล่นบ่
Skill cooldown อยู่
มีตัว หน้าผมเลยว่ะ
บนบ้านบนบ้าน
ข้างหลังพี่ เฮ้ย โอ้โห ชุบได้นะชุบได้นะ
อยู่
พี่ชุบผมได้นะ ชุบผมได้นะ โอ้ตรงไหนมันยิงอีกแล้ว มันบนหลังคาหรือเปล่าที่มันลงมา
Quadra kill.
ในตัวมันวะ ลงต้นไม้ บินแล้ว ไหน
Dominating.
มีตัวมาอีกนะมีตัวมีตัวอีก
ระวังหลังนะพี่บิน พี่บินจะไปฝั่งนั้นพี่จะไปฝั่งนั้นจะไปฝั่งนั้นมีคนเพื่อนมันโคบอยู่ในบ้าน
โคตรเจ็บเลยพี่บิน
Unstoppable.
ชุบตรงไหนได้วะเนี่ย
ข้างบนบ้านนี่
ชาร์จชาร์จ
อ้าวบนบ้านไปไหนแล้วอ่ะ
Rampage. Killing spree.
โอ้
Killing spree.
สวยสวยเพื่อน นี่กูมีเข็มชุบอยู่นี่หว่า
พี่บินซ้ายมือซ้ายมืออ่า หลังกำแพงพี่ผม
Killing spree.
ได้คลิปแล้วเว้ยพี่บิน
That helped me work up my appetite. Mukbang time!